บริษัท ERMThailand จำกัด และสถาบัน MAIAcademy จัดการประกวด Missus Thailand สองพันยี่สิบสาม and Missus Thailand Classic สองพันยี่สิบสาม รอบตัดสิน เพื่อเฟ้นหาสาวงามผู้ครองตำแหน่งบนเวทีแห่งเกียรติยศของสตรีไทยสมรสแล้ว โดยผู้ที่คว้ามงกุฎ Missus Thailand สองพันยี่สิบสาม ไปครองได้แก่ ฝ้าย กมลชนก มหัดกีรติ ที่เฉิดฉายทั้งความสวย เสน่ห์ที่ล้นเหลือและเพียบพร้อมที่สุด พร้อมเป็นตัวแทนนางไทยแลนด์ในการประกวดระดับนานาชาติ Missus Global สองพันยี่สิบสาม และอีกหนึ่งรุ่นกับ Missus Thailand Classic สองพันยี่สิบสาม ซึ่งสาวงามรุ่นใหญ่ที่คว้ามงกุฎไปครอบครองได้แก่ รีน่า วัชรินทร์ อนันตพงศ์ ที่มาพร้อมความสวย ความมุ่งมั่น ส่งต่อเรื่องราวดีๆ และสร้างแรงบันดาลใจ จนเอาชนะใจคณะกรรมการ คว้ามงกุฎมาครอบครองได้สำเร็จ
ค่ะ ก็สำหรับปีนี้เหมือนเดิมนะคะ เหมือนทุกปีที่ต้องการให้ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วมาแสดงศักยภาพค่ะ แล้วก็มาสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็ ไปประกวดต่อที่ระดับสากลที่นานาชาติค่ะ ยากมากค่ะ ยากค่ะ เพราะว่าทุกคนสวยหมด แล้วก็มีความสามารถมากๆ ไม่แพ้กันเลย ก็สำหรับเวที Missus Thailand นะคะ ก็จะมีจะมีตัวแทนไทยไปประกวดระดับนานาชาติอยู่หลากหลายเวที เพราะว่าทางเราบริษัท ERMThailand มีลิขสิทธิ์นานาชาติมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้คุณแม่หรือว่าภรรยาที่น่ารักนะคะ ออกมาแสดงความสามารถ แล้วก็มาสร้างความสัมพันธ์ มาทำประโยชน์ให้สังคมนะคะ แล้วก็ปีหน้าติดตามฝากติดตาม Missus Thailand ด้วยค่ะเออสำหรับเอ่อสำหรับที่หนึ่งนะคะของ Missus Thailand ก็จะไปเดือนเดือนเดือนหน้าค่ะ เดือนมิถุนาไป Missus Globe ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็มีอีกหลายๆ ในระหว่างทางอะค่ะ จะมี confirm มาก็จะมีรุ่นคลาสสิกก็จะมี แล้วก็ไทม์ไลน์ก็ติดตามในเพจกันต่อไปนะคะ
อย่างนี้เวลาค่อนข้างกระชั้นชิดต้องมีการเตรียมตัวยังไงกันบ้างคะ
เขา grooming ตั้งแต่ในคลาสสถาบัน MAIAcademy ค่ะ ทุกคนพร้อมบินได้เลยค่ะ
เป็นความรู้สึกที่ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตำแหน่งนี้ เพราะรู้สึกว่ามีศักยภาพแล้วก็มีศักดิ์ศรีสมกับคำว่า Missus Thailand World Classic มากๆอะค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็เราถ้าเราไม่ยอมเปิดโอกาสมาประกวดเนอะเราก็จะไม่รู้หรอกว่าเรามีศักยภาพมากพอหรือเปล่า แต่วันนี้พิสูจน์แล้วค่ะว่าผู้หญิงทุกคนมีศักยภาพมากพอค่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องลองฝึกภาษาอังกฤษอะค่ะ แล้วก็อาจจะต้องลองฝึกในเรื่องของ performance การเดิน การตอบคำถามอะไรเงี้ยเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากให้ ติดตาม Missus Thailand นะคะ Missus Thailand ค่ะ แล้วก็เป็นจะส่งตัวแทนไทยไปประกวดระดับนานาชาติค่ะ ติดตามได้ที่เพจ Missus Thailand แล้วก็ ERMThailand ค่ะ